เอาลูกมาไหม
ผูกได้บ่
งัดใส่กอไผ่แล้ว
เออมาใส่ก็ไผ่อันนี้
เห็น
บัวเงินนะคะบัวเงิน
นะกุ๊กหนึ่ง
เปลี่ยนอาหารบ้างวันนี้มากินต้นไผ่ พลายแบงค์ของเรานะคะ โอ้เล่นน้ำแล้วพลายแบงค์เล่นน้ำแล้ว
ว่ามันพี่ก็จะดื้ออย่ามึนไหลหน่อยเอ้ย
อืม พามาเปลี่ยนอาหาร
หูหมอหูคนหูหูคนน้ำเพื่อนน้ำซาดในไผเป็นไผนั่น
พลายแบงค์เล่นน้ำแล้วนะคะ มีน้ำให้อาบด้วยวันนี้สบายทั้งวันแหละวันนี้ หอดกกยุค่าวะเหรอเอ้ย ตื่นเนี่ยไหนตื่นแล้วซิ่ง เออ ไม่เคยอยู่ป่ามาสละ
ตื่นปลา
<laughs> ตื่นป่า ตายบัดนี้ตายบัดนี้แล่นตามพอละบัดนี้เอ้า
อันอยู่ปลาได้ไหมเออ
มีน้ำเล่นตัวนั้นสบายแหละ มันลมบ่
แข็งก็ดีเบิ่งไปยัง
มันก็มีเขาอยู่ตัวของนั่นน่ะ
ฮะ
อืม
เฉยแล้ว
เล่นน้ำมืดมือเลยบุนี้
เขามันถอกออกจะได้ถอกตัวนี้มันสอดออกหมดเลยตัวนั้นมันบ่สอดให้หมดเลย
ดูข้าวนะคะข้าว <laughs> มีแต่หญ้าเลยข้าวปีนี้ แล้งนะคะไม่ค่อยมีฝนหญ้าเลยขึ้น
ได้ได้ใจปานใดเหรอ ทำนี่นะ
มากกว่าข้าว
โอ้ย
เล่นน้ำสบายใจเลยพายแบงค์ อืม
มันเล่นน้ำสบายใจสุดเลยวะ
อืม
อ๋อนี่ก็ได้ของใครสบายเลย
พี่บัวเงินนะคะ บัวเงินก็กินต้นไผ่ อร่อยแล้ววันนี้
หมอน่าก็เล่นน้ำอย่างเดียวเอา อื้อ ยกหัวไปใส่บัดนี้อื้อ
ตื่นปลา
ผู้ใดน้องมาอีก ไม่เป็นหยัง หอดบ่ฮู้นี่
หอดอยู่หอดน้ำอยู่
นะ
มันหอดเล่นเล่นน้ำอยู่นี่เห็นบ่นี่ แบ่งมากินหญ้าเลย
เพื่อใส่ใจเลยแกอันบ่กินนะเลยขนาดเลยทุกคน
เล่นน้ำอย่างเดียวเลยใช่แบ่ง
เล่นอย่างเดียวครับ
ไม่เคยได้ออกป่านะคะพายแบงค์
เออ
ก็จะตื่นตื่นหน่อย สงสัยจะเล่นน้ำทั้งวันแหละวันนี้นี่
ลง นอนลง นอนลงฮึบเร็วฮึบสปาโคตรเลยบัดนี้ มวนคัก
นอนนอนเนาะเล่นมืดมือเลยวันนี้
เอาคักเบิ่งเอาเล่นกีตงมาคักเบิ่งบัดนี้
สบายตัวเลยนะคะวันนี้
ตามใจเลย
เราจะเล่นทั้งวันเลยวันนี้
บ่ได้กินกระซ้างให้แต่ได้เล่นเนี่ยวะ
อืม <laughs>
เสียงเขาเขามีเสียงกันสิแล้วเขามีอะไรเสียง
มีเสียงด้วยมีเสียงด้วยดีใจ ดีใจ ดีใจใหญ่เลย ได้มาเล่นน้ำ ได้มาเล่นโคลน
เล่นแล้วก็หาวได้ป่ะนี่
พี่บัวเงินนะคะ พี่บัวเงินก็ยืนกิน
เออใส่น้ำเลยวะ
ต้นไผ่ อร่อยเลย แบงค์เล่นอย่างเดียวเลยแบงค์ไม่ยอมกินหญ้าเลยนี่ อ้าว ได้ยินเสียงรถไม่ได้เลย กลัวเขาหนีจากนะคะ
นี่พกเกี่ยวอยู่นี่ โอ้ยเกี่ยวมา
เกี่ยวได้เยอะสำนัน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก ไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องพลายแบงค์ของเราด้วยนะคะ
ยาวไป
เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ
แข่งกันบ่นี่นี่